คือการปฏิบัติของตำรวจมันต้องทำให้เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยเวลาไปตรวจชาวบ้านเขาเนี่ยคุณก็ต้องให้มีเหตุอันควรสงสัยก่อนนะถึงจะไปตรวจนะครับไม่ใช่มาตั้งด่านนะครับ
แต่ทั้งหมดมันยืนอยู่บนหลักของข้อเท็จจริง นะครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงอ่ะถ้าตำรวจไม่ทำแต่ทนายความบอกว่าแต่ตำรวจไม่ยอมทำนั่นหมายความว่าถ้าอย่างที่ทนายว่านะ ตำรวจก็มีความผิดตามมาตรา157ทนายความต้องไปแจ้งความคดีเลย กับตำรวจไปร้องเอาผิดกับพนักงานสอบสวนเลยว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่ถ้าไม่ใช่เขาก็เอาคืนเหมือนกัน นะครับสิ่งเหล่านี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะมันยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริงความจริงมีอยู่แค่นี้ไม่มีมากกว่านี้ นะครับเป็นเรื่องของความพึงพอใจความเชื่อ เจตนาเป็นสำคัญ นะครับเรื่องนี้เอามาผูกพันกับสถาบันซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลย ใครทำความดีก็ได้ดีใครทำความชั่วก็ได้ชั่วเป็นเรื่องปกตินั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็น นะครับเรื่องของไฮโซปาวาน นะครับซึ่งเป็นประเด็นซึ่งกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับได้เอาไปวิจารณ์ไปโพสต์ข้อความ นะครับไปเกี่ยวโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนฮะมีทนายแสดงความคิดเห็นจากนั้นเดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
จากกรณีของไฮโซปาวานะคะที่มีการขับรถหรูซิ่งไปชนกาดเลนแล้วก็พลิกคว่ำรถไฟไหม้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่มีการตรวจแอลกอฮอล์โดยบอกว่าไม่มีคู่กรณีและตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้กลิ่นเคสนี้ค่ะตำรวจทำในลักษณะนี้ได้จริงๆเหรอคะ
ครับ ครับ จริงๆตามกฎหมายนะครับเขาไม่ได้ดูว่ามีคู่กรณีหรือเปล่าหรือว่ามีกงมีกินเนี่ยมันไม่ใช่เหตุที่จะไม่ตรวจนะครับคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยว่าเขาเสพยามาหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์มาอันเนี้ยอาจจะตรวจได้นะครับถามว่าเหตุอันควรสงสัยคืออะไรนะครับเหตุอันควรสงสัยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นขับรถเซไปเซมานะครับหรือว่า ได้กลิ่นแอลกอฮอล์อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอันควรสงสัยว่าดื่มแอลกอฮอล์มานะครับถ้าลักษณะเนี้ยจะต้องตรวจแอลกอฮอล์ครับ
แต่ตรงนี้คือตำรวจก็บอกว่าไม่ได้กลิ่น
ครับ
ก็คือถือว่าไม่มีเหตุอันสงสัยไหมคะ
ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับมันก็ถูกต้องอ่ะนะครับแต่ว่าคือการปฏิบัติของตำรวจมันต้องทำให้เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยเวลาไปตรวจชาวบ้านเขาเนี่ยคุณก็ต้องให้มีเหตุอันควรสงสัยก่อนนะถึงจะไปตรวจนะครับไม่ใช่มาตั้งด่านนะครับแล้วก็เอาไฟฉายส่องกระจกอ่ะพอไม่เปิดกระจกคุยเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้ประชาชนเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ถูกต้องนะครับคือคุณทำอะไรเนี่ยก็ควรทำให้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าคนนึงบอกว่าไม่มีเหตุอันควรสงสัยเพราะว่าไม่ได้กิน แล้วไอ้ที่เวลาไปตั้งด่านคุณได้กลิ่นเหรอฮะถึงไปตรวจเขาเนี่ยนะครับคุณได้กลิ่นคือ เปิดกระจกแล้วถึงได้กลิ่นนะครับคุณต้องได้กลิ่นมาตั้งไกลก่อนแล้วถึงจะมาเรียกเขาตรวจนะครับไม่ใช่ว่าเปิดกระจกมาเอ้าดูหน้าแดงนะครับตาลอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปขอตรวจมันไม่ใช่นะครับคือเหตุอันควรสงสัยเนี่ยมันต้องมีอยู่ก่อนที่จะเรียกตรวจนะครับไม่ใช่ว่าเปิดกระจกมาแล้วบอกว่าได้กลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่นะครับผมครับ
แล้วมีข้อกฎหมายอะไรข้อไหนที่ระบุไว้บ้างไหมคะว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ไม่มีคู่กรณีแบบนี้ตำรวจไม่ต้องตรวจแอลกอฮอล์
คือการตรวจไม่ตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยครับกฎหมายไม่ได้ระบุว่าต้องมีเหตุต้อง มีคู่กรณีหรือเปล่าหรือว่าต้องมีกลิ่นหรือเปล่าถึงจะตรวจนะครับคือกฎหมายเนี่ยมันอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับในเรื่องของการตรวจค้นบุคคลนะครับก็คือเขาบอกว่าถ้ามันมีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยว่าคนนั้นจะกระทำผิดมาหรือว่ามีของที่กระทำความผิดอะไรในลักษณะเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีเหตุที่จะไปค้นได้นะครับไปตรวจสอบได้นะฮะแต่ว่าไอเหตุอันควรสงสัยเนี่ยมันจะต้อง มีอยู่ก่อนแล้วนะครับก่อนที่จะไปค้นนะครับไม่ใช่คุณไปค้นแล้วบอกว่าเอ้ามีเหตุอันควรสงสัยไม่ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นในการคือผมไม่เห็นด้วยนะในการที่มาตั้งด่านเนี่ยนะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้บอกว่าให้มีการสุ่มค้นหรือว่ามีการสุ่มตรวจแอลกอฮอล์นะครับคือกฎหมายเขาบอกว่าต้องมีเหตุอันควรสงสัยก่อนคุณถึงจะตรวจแอลกอฮอล์ได้
หมายถึงว่าอย่างเคสของไฮโซปาวานอย่างเงี้ยค่ะที่มันเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีคู่กรณีเลยแล้วตำรวจไม่ตรวจอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจของเจ้าพนักงาน
นะครับ ครับ
แบบนี้เหรอคะ
ถูกต้องมันเป็นดุลพินิจของตำรวจเขานะครับผม
งั้นก็คือการที่ไม่ตรวจก็ได้
คือปกติคนเรามีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับปฏิเสธว่าจะไม่ตรวจก็ได้นะฮะ
หมายถึงว่าตัวบุคคล
ครับ
คือปฏิเสธ
ครับคือเอาตามกฎหมายจริงๆอ่ะปฏิเสธได้ทุกคนนะครับ
ได้ แต่ว่าการเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องตรวจทุกเคสไหมคะ
ตามกฎหมายไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นนะครับเอาเท่าที่ตามกฎหมายเลยนะครับคือไม่จำเป็นนอกจากว่ามีเหตุอันควรสงสัยว่าเขา ดื่มแอลกอฮอล์มานะครับอันนี้อาจ จะขอตรวจได้ถ้าไม่ให้ตรวจเนี่ยก็สันนิษฐานว่าเมาแล้วขับ
งั้นอันนี้ก็คือไม่ตรวจก็ไม่ผิดเจ้าหน้าที่ก็ไม่ผิดแบบนี้เหรอคะ
เจ้าหน้าที่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะแต่ว่าคุณต้องทำอย่างนี้ให้มันเหมือนกันกับทุกคนหรือเปล่าล่ะนะครับผมไม่ใช่ว่าเอาเคสนี้ไม่ตรวจแต่เวลาถึงเวลาตั้งด่านเนี่ยนะครับคุณเดี๋ยวก็ตรวจบ้างเดี๋ยวก็ไม่ตรวจบ้างนะครับซึ่งเหตุอันควรสงสัยอ่ะมันมีหรือเปล่าเวลาที่คุณไปตรวจอ่ะนะครับผมครับ
จากกรณีไฮโซปลาวาฬ ปรากฏว่าขับรถไปชน เสาไฟฟ้าเมื่อเวลา 19 นาฬิกานะครับของวันที่ 24 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา ปลาวาฬวรสิทธิ์อิสระหรือไฮโซปลาวาฬ นะครับปรากฏว่าและเพื่อนอีก 3 คนขับรถหรูเบลลี่นะครับมูลค่า 30 ล้านบาท ชน กาดเลนนะครับเสียหลักตกถนนก่อนเกิดไฟไหม้นะครับรถเก๋งวอดทั้งคันที่เกิดบนถนนเพชรเกษมสายเขาหลักอำเภอท้ายเหมืองนะครับบริเวณโค้งบ้านขนิม หมู่ 7 ตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับเคราะห์ดีออกจากรถได้ทันทุกคนทั้งหมดอยู่ในความปลอดภัย นะครับแล้วก็ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะครับ ย้อนไปเมื่อปี 2564 13 มีนาคม ไฮโซปาวานซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการโรงแรมศรีพันวาภูเก็ตได้ขับรถเก๋งซูบารุนะครับเสียหลักแหกโค้ง พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง ใกล้กับโรงเรียนบ้านอ่าว นะครับน้ำบ่อถนน ศักเดชตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตและก็พักรักษาตัวในห้อง ICU นะครับต่อมาก็รักษาตัวทั้งหมด3 เดือนเวลาต่อมาก็โพสต์ข้อความผ่าน IG ว่า วันที่ 10 มีนาคม 2564 นะครับโดยเปิดเผยว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนอาการโคม่า 4 เดือนตนได้สู้กับความ ได้สูญเสียความทรงจำไปนาน 2 เดือน ทว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเหมือนจะปกติแล้วนะครับขอบคุณทีมงานและเพื่อนครอบครัวและหมอที่คอยดูแล รักษาขณะป่วยหนักนะครับโดยอุบัติเหตุครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับปาวานเป็นคนไข้ ในพระบรมราชานุเคราะห์สร้างความปลื้มปิติแก่ครอบครัวของปาวานเป็นอย่างมาก นะครับนี่คือเรื่อง ที่เกิดขึ้นประเด็นที่น่าสนใจคือเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นะครับไฮโซปาวานขับรถไปชน นะครับสิ่งที่ตามมาคือทำไมนะครับไม่มีการตรวจ ก็เรียกว่าแอลกอฮอล์ทนายความก็บอกว่าเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนดุลพินิจของตำรวจควรจะทำให้เท่าเทียมกันนะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนไม่งั้นจู่ๆไปเอาป้ายเอาอะไรไป ไฟฉายไปเรียกจอดแล้วมาตรวจแอลกอฮอล์ได้ยังไงนั่นคือสิ่งที่ทนายความมองอีกมุมหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์มันไม่จบแค่นั้นสิ ผมเห็นเพจ Twitter นะฮะของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าเอาภาพปาวานภาพสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับไปโพสต์ข้อความบอกว่าเนี่ยเส้นใหญ่ นะครับไม่ยอมตรวจแอลกอฮอล์ นะครับซึ่งถ้าไปดูข่าวเนี่ยนะฮะให้ชัดเจนและไปสอบถามคนในพื้นที่ที่เห็นอุบัติเหตุเนี่ยครั้งนี้เกิดจากรถแฉลบตกลงข้างทางไปชนเสาไฟฟ้านะฮะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาประมาทขับรถประมาทปรับไป400 บาทแล้วก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในเรื่องของทำให้ทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหายซึ่งต้องจ่ายค่าชดใช้อันนี้ต้องดำเนินการส่วนเรื่องของการตรวจแอลกอฮอล์ นะครับ ทางชาวบ้าน แล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยที่ไปที่เกิดเหตุก็ยืนยันว่าชนแล้วรถก็อยู่ที่นั่นไม่ได้หลบหนีไปไหนแล้วก็ชาวบ้านก็เห็นว่าไม่ได้มีอาการมึนเมาสุราแต่อย่างใดนั่นก็ไม่จำเป็นต้องตรวจนั่นคือประการต่อไปและที่สำคัญคือไม่มีคู่กรณี นะครับนอกจากนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมรถไฮโซปาวานไฟไหม้นะครับคือหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยรถเนี่ย ไปทับ สิ่งที่เรียกว่าฟางแล้วต่อมาเนี่ยกระแส ไฟเนี่ยไปติดฟางก็เลยเกิดไฟไหม้รถเกิดขึ้น นะครับรถก็คงมีประกันลาเบลลี่ราคาแพงถึง30ล้านบาท เรื่องมีแค่นี้ ส่วน ที่ไปตั้งข้อสังเกตว่าที่ทำไมแบบนี้ไม่ยอมตรวจแอลกอฮอล์ นะฮะเจ้าที่ดูเหตุผล เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนเป็นดุลพินิจของร้อยเวรเป็นดุลพินิจของฝ่ายปราบปรามตำรวจทั้งโรงพัก นะครับทำไมอ่ะกลุ่มล้มเจ้า ไม่พอใจไฮโซปลาวาฬ ที่ไม่พอใจไฮโซปลาวาฬเพราะที่ผ่านมาในช่วงม็อบ3นิ้วเนี่ย โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับไฮโซปลาวาฬก็ประกาศปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ก็มีแค่นั้นนะ คราวนี้พอเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็มาเล่นงานโจมตีเขาแต่ทั้งหมดมันยืนอยู่บนหลักของข้อเท็จจริง นะครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงอ่ะถ้าตำรวจไม่ทำทนายความบอกว่าแต่ตำรวจไม่ยอมทำนั่นหมายความว่าถ้าอย่างที่ทนายว่านะ ตำรวจก็มีความผิดตามมาตรา157ทนายความต้องไปแจ้งความคดีเลย กับตำรวจไปร้องเอาผิดกับพนักงานสอบสวนเลยว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่ถ้าไม่ใช่เขาก็เอาคืนเหมือนกัน นะครับสิ่งเหล่านี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะมันยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริงความจริงมีอยู่แค่นี้ไม่มีมากกว่านี้ นะครับเป็นเรื่องของความพึงพอใจความเชื่อ เจตนาเป็นสำคัญ นะครับเรื่องนี้เอามาผูกพันกับสถาบันซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลย ใครทำความดีก็ได้ดีใครทำความชั่วก็ได้ชั่วเป็นเรื่องปกตินั่นเอง หลักที่ดำเนินเดินอยู่ณปัจจุบันคือความจริงฮะ ความจริงคือความจริงหลักนี้เป็นหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีต่อพระจอมสยาม
พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติชาติพระศาสนา
สยามรัฐจากวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเทือนแดนดินอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี